ปลูกผักผสมผสานไปด้วยเราทำแบบไม่ต้องทำใหญ่ทำแบบพออยู่พอกินก็พอก็อยู่ได้ปีหนึ่งปีหนึ่งก็ คิดเฉลี่ยก็อยู่ประมาณเจ็ดแปดแสน ผมประเสริฐ กุลาศรีในกลุ่มผู้เพาะพันธุ์เลี้ยงปลาอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคาม ที่ฟาร์มนี้ที่สิบห้าไร่แล้วก็ทำบ่อได้สิบห้าบ่อ เราก็จัดหาเตรียมพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาแล้วก็เราก็กำหนดว่าจะเพาะปลาอะไร เลี้ยงปลาอะไรไว้ก่อน พอเราคัดเลือกแม่พันธุ์ได้แล้วเราก็ ตัวสมบูรณ์แข็งแรงดีเราก็มาเริ่มทำการฉีดยากระตุ้น ตัวเมียและตัวผู้หลังจากนั้นก็เราปล่อยใส่รวมกันให้มันไล่ผสมพันธุ์กันตัวเมียมันก็จะบีบไข่ออกมา แล้วตัวผู้ก็ฉีดน้ำเชื้อเขาผสมก็ประมาณ สามสี่ ชั่วโมงจากนั้นเราก็ มาดูว่ามันไข่ออกมาแล้วมันมีตัวอ่อนอยู่ในไข่ไหม พอรุ่งเช้าเราค่อยเอา พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นี้ออกจากไข่ แล้วก็ฟอกน้ำด้วยออกซิเจน อีกประมาณสัก วันกว่าๆครึ่งวันสองวันนี่แหละ มันก็จะแตกออกจากไข่มาเป็นตัวอ่อน แล้วก็พักไว้ประมาณสัก สี่ห้าวันแล้วค่อย เห็นว่ามันสมสมบูรณ์แข็งแรงดีเราก็ปล่อยลงบ่อดินเลย เตรียมบ่อไว้หลังจากที่เราเพาะปลาในอ่างที่เรากำลังเพาะเนี่ยเราต้องมาเตรียมบ่อไว้ให้บ่อที่สะอาดสะอาดแล้วก็หว่านปูนขาวฆ่าเชื้อว่าได้ทำให้บ่อไม่มีหญ้าไม่มีอะไร ใช้ขี้ไก่ รองไว้จะถุงหนึ่ง มันจะสร้างไอ้ อะไรแผ่นก้อนเนี่ยเป็นต้น ในน้ำเป็นอาหาร สำหรับปลาเล็กๆตัวจิ๋วๆเราไม่ต้องให้อาหารทางอื่นรอให้มันใหญ่ก่อน ประมาณสักเท่า หญ้าเนี่ยเราถึงจะให้ให้ลำออก ประมาณสิบห้าวันหรือยี่สิบวันนี่แหละเราถึงจะแยกออกย้ายออกไปบ่อใหม่อีกมันมันติดเยอะ เราก็ต้องแบ่งแยกออกไปให้เฉลี่ยตกไปประมาณบ่อละแสนสองแสนตัวนี่แหละเพื่อจะขยายนะขยายให้มันเติบโตเร็วถ้ามันแน่นแล้วมันก็จะไม่ใหญ่ กว่าจะจับขายนี่เรา ต้อง ประมาณสักเดือนกว่าๆสองเดือนเกือบสองเดือน กว่าเราจะขายได้ เพราะเราต้องได้ไซส์ปลาที่ลูกค้าต้องการก่อน เพราะลูกค้าก็ต้องการปลาใหญ่ก็ นานหน่อย ไซส์ประมาณสามเซนนี่ก็ไซส์ประมาณเกือบสองเดือน สามเซนนี่ราคาก็อยู่ที่ประมาณตัวละสิบห้าตังค์ ถ้าตัวละบาทก็ประมาณเจ็ดเซนหรือแปดเซนใช้เวลาเลี้ยงนานสามเดือนสี่เดือน โรคที่เจอก็ ส่วนมากจะเป็นเรื่องน้ำ ถ้าน้ำมันเสีย ใช้ไม่ได้ถ้ามันปลาไม่กินอาหารไม่อะไรมันจะผอมมันจะรีบ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรีบเปลี่ยนน้ำ ถ่ายน้ำเก่าออกแล้วเอาน้ำใหม่เข้ามา แล้วก็ถ้ามีสารพวกสาร ทำให้น้ำสะอาดเป็นสาร อี เอ็ม อย่างนี้เราก็สาดลงไปเลย ส่วนมากก็จะมีแมลงพวกแมลงมันจะมาวางไข่แล้วก็มันจะเป็นตัวเอกไล่กินปลา ปีหนึ่งช่วงระยะเวลา เพาะพันธุ์นี่ก็ประมาณ เดือนกุมภากุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาเพาะได้ทุกเดือน ก็เป็นช่วงปลาไข่ ส่วนมากเพาะได้ตลอดก็จะเป็นปลาในกับปลานิล ประมาณเดือนสิงหา สิงหาก็จบแล้วปลาก็หมดไข่แล้ว โดยเฉพาะยิ่งปลาตะเพียนจะหมดเร็ว ปลูกผักผสมผสานไปด้วยเราทำแบบไม่ต้องทำใหญ่ทำแบบพออยู่พอกินก็พอฟักทอง ปลูกตาม คูปลา ก็ปลูกผัก กินปลูกถั่วปลูกพริกปลูกทุกอย่างที่เรากิน ปลูกพอได้กินนั่นแหละปลูกเฉพาะพอกินไม่ไม่ต้องปลูกเยอะ เพราะว่าบ่อของเราเราก็ต้องใช้รถใช้อะไรวิ่งเก็บปลาเก็บอะไรพื้นที่เราก็ไม่เยอะ ปลูกเราก็ปลูกตามคูบ่อคะนาที่ ตรงไหนที่รถไม่ วิ่งไม่คนไม่ผ่านไป เราเฉพาะพอกิน ก็ลดต้นทุนการจับจ่ายซื้อเพราะว่าสิ่งที่เราปลูกกินได้ก็มี ก็อยู่ได้แต่ละเดือนแต่ละเดือนเราก็คำนวณออกแล้ว ว่าช่วงเดือนไหนเดือนไหนเราได้เท่าไหร่เท่าไหร่ คำนวณออกหลังจากหักค่าใช้จ่ายออกหมดแล้ว ปีหนึ่งปีหนึ่งก็ คิดเฉลี่ยก็อยู่ประมาณเจ็ดแปดแสน สำหรับคนที่ต้องการคิดจะทำอันนี้เราต้องไปศึกษาดูเขาก่อน ว่าใจเราพร้อมไหม เรามีที่ไหม แล้วก็น้ำสะดวกไหม ทำลองผิดลองถูกไปก่อนสักเล็กๆน้อยๆไม่ต้องทำเยอะ สักสองสามบ่อก็ลองดู แล้วก็แบ่งเนื้อที่ไว้ทำอย่างอื่นเผื่อไว้บ้าง ก็ต้องเป็นคนขยันด้วยนะ ขี้เกียจไม่ได้ ทำอย่างนี้เราต้องสู้ทุกวัน สู้แดดสู้ฝน